เอ่อพอเราพูดอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะหรือมันมีเครือข่ายอะไรสักอย่างนะวิชาการทางด้านแรงงานพูดขึ้นมาเว้ยอ่ะเริ่มต่อต้านแหละทำไมมึงไม่ไปอยู่พม่าเองเลยล่ะหรือทำไมมึงเนี่ยไอ้พรรคประชาชนเมียนมาเนี่ยหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทำไม เราต้องโฟกัสกับคนไทยก่อนสิแบบเนี้ยแต่พูดตรงนะผู้ประกอบการอะไม่มีใครพูดแบบนี้หรอก พอผู้ประกอบการอะ เขารู้ ว่าประเทศเราอ่ะมันขาดแรงงานต่างด้าวไม่ได้ คุณไปดูร้านก๋วยเตี๋ยว สุขุมวิทเนี่ยร้านดังๆอ่ะเฮ้ย คนพม่าหมดร้านเลยนะคุณไปถามคนผู้ประกอบการร้านก๋วยเตี๋ยวว่า เราโอเคสมมุตินะอยู่มาวันหนึ่งนโยรัฐบาลมีนโยบายใหม่ กูจะเอาแรงงานต่างชาติต่างด้าวออกให้หมด Thailand First บอกให้นะเศรษฐกิจไทยเป็นอัมพาตทันที แรงงานเอ่อที่มาสร้างตึกแถวแถวคอนโดเราก็แรงงานพม่าหมดเลยขายไก่ทอดยังเป็นพม่าเลยเอา เวลาคุณพูดเนี่ยเราอยากจะแบบร้องขอไปถึงสังคมนะ คุณชาตินิยมคุณรักชาติอ่ะมันเรื่องของคุณเลย ทุกคนมีสิทธิ์จะรักชาติ แต่ท้ายสุดอ่ะ มันต้องเราต้องมีความรักชาติแบบพอดีโดยที่เราเห็นสถานการณ์หรือใช้ความเป็นจริงในในการรักชาติอ่ะ เช่นอย่างที่เราบอกอ่ะมหาชัยทั้งอำเภอถ้าไม่มีแรงงานพม่าจบ โรงงานปลากระป๋องไม่มีแรงงานพม่านั่นเข้ากับว่าแรงงาน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หายหมด ทางของทั้งโรงงานปลาป๋อง คุณทำไหมอ่ะควักไส้ปลา คุณทำไหมอ่ะล้างปลา คุณทำไหมขอดเกล็ดปลาจริงปลาแมคเคอเรลเลยมันไม่ต้องขอดเกล็ดคุณทำไหมอ่ะแบบงานสกปรกสกปรกงานก่อสร้างอ่ะ สมัยก่อนนะ เรายังเคยเห็นแบบกระแสของแรงงานจากภาคอีสานมาเป็นแรงงานก่อสร้างในประเทศไทย ใช่ไหมแต่นั้นมัน สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วในยุคที่อีสานแบบยากจนไงแต่ตอนเนี้ย คุณดูขอนแก่นดิ ร้านกาแฟ specialty เยอะมากอ่ะ
อืม
คือโอเคมันไม่ได้เป็นภาพแทนหรอกว่าขอนแก่นรวยขึ้นหรืออะไรแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าสังคมไทยอ่ะมันเป็นคนไทยแม้แต่ในภาคอีสานเองอ่ะ ลำบากน้อยลง เอางี้นะ แต่ว่าคนจากฝั่งพม่าเนี่ยเวลามันเกิดสงครามกลางเมืองเขาไม่รู้จะไปที่ไหน แม้แต่ชนชั้นกลางเนี่ย Final Destination เป็น number one destination สำหรับเขาก็คือกรุงเทพ มันใกล้แล้วมันเป็นเมืองที่เขารู้สึกมัน at home สำหรับเขา เดี๋ยวนี้ก็มีโจ๊กในหมู่คนย่างกุ้ง เอ้าคุณเป็นคนย่างกุ้งเหรอ อยู่กรุงเทพดิ คุณเป็นคนย่างกุ้ง
อืม
อ๋อแสดงว่าตอนนี้คุณอยู่กรุงเทพ มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าคนย่างกุ้งจำนวนมากอะมาหาซื้อคอนโดที่นี่มาส่งลูกเรียนอินเตอร์ที่นี่มาส่งลูกเรียน มหาวิทยาลัยที่นี่ อย่างทุกวันอะเราเจอคนที่หลากหลายเราก็ได้ข้อมูลที่มันแตกต่างกันยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบัน แบบผู้นำระดับสูงในรัฐบาลรัฐประหารของพม่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ผู้นำระดับสูงหรอกแต่คือคนที่มี connection เยอะๆอะ
อืม
เขาก็ส่งลูกมาเรียนปโทปเอก ที่มหาวิทยาลัยชั้นนำในประเทศไทยทั้งนั้นนะ ประเทศเราอะ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่า เรารับคนพม่าเข้ามาอยู่อาศัยเนี่ยทั้งในระดับแรงงานทั้งในระดับชนชั้นกลางทั้งในระดับชนชั้นสูงเนี่ยมหาศาล ฝ่ายพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาปัจจุบันเนี่ยเขา happy กับกับปริมาณคนคนจากพม่าที่แบบมาซื้อเออแล้วเขาไม่ได้ซื้อแบบห้องยี่สิบห้าตารางเมตรเหมือนเรานะแต่เขาซื้อห้องระดับ two bedroom มันมีสถิติจากบริษัทอสังหาออกมาเลยนะ ว่าคนอินเดียคนพม่าจะซื้อแบบเฉลี่ยตารางเมตรสูงกว่าคนไทย แล้วตามปกติอะ two bedroom ขายยากราคามันสูงใช่ไหม คนพม่าซื้อหมด แล้วนี่นะอย่าไปคิดอะไรเยอะ เราไปเดิน ห้างแถวสุขุมวิทอะปัจจุบันรายล้อมเราคนพม่าหมดเลย เรารู้ภาษาพม่าไหม เราก็จับได้หมด นี่ชนชั้นกลางนี่เป็นอะไรการแต่งตัวอะไรเรารู้ว่าคนสไตล์ไหนพ่อแม่เนี่ยพูดภาษาอังกฤษกับลูกเราเห็นบ่อยมากเลยนะแต่พ่อแม่พูดภาษาพม่ากัน หรือแม้แต่คนพม่าพูดภาษาอังกฤษเราก็จับ accent ได้ว่านี่เป็นคนพม่า อยู่ทั่วทุกที่ พูดภาษาพม่าได้ไหมคำว่าทุกที่ในภาษาพม่าคือคำว่าเนยาดากา เราเคยพูดกับเพื่อนๆไว้ว่า ถึงแม้ว่าสักวันเราโดน ไอ โอ ถล่มอะไรเงี้ย เราก็พูดแบบนี้อยู่ดีอะ คือ เราไม่ได้พูดอะไรที่มันเป็นกระทบความมั่นคงของไทยนะ เราเราอยู่กับหน่วยงานความมั่นคงเยอะมากๆเลยนะ แล้วเธอเชื่อไหมว่าหน่วยงานความมั่นคงเองอะ เขาเห็นด้วยกับสิ่งที่เราคิดเพราะเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยมันคือ gray zone มันคือ dark zone black zone ที่มันอยู่ใต้พรมมานานอะ เขาก็อยากจะแก้ไขปัญหา คนที่แก้ได้คนเดียวคือนายกนะ เพราะนายกมีสิทธิ์ที่จะสั่งการหนึ่ง สอง สาม สี่คุณต้องทำนี่ทำนี่ทำนี่ถ้ามันเป็น mandate มาจากนายกอะมันทำได้นะ เราบอกเลยว่าทำได้แต่รัฐบาลเห็นความสำคัญหรือเปล่า ต้อง register แรงงานให้หมด คุณจะจำกัดโซนคุณจะจำกัดโควต้าคุณจะให้อาชีพสงวนหรืออะไรอ่ะคุณพูดมาให้ชัดๆแล้วคุณก็ต้องทำตามนั้นไม่มีไม่มีเงื่อนไขนะ แล้วเอ่อมาฟงมาเฟียอะไรพม่าที่เป็นเจ้าของแผงหรืออะไรอ่ะคุณปราบปรามจริงหรือเปล่า เออการค้าข้ามแดนอย่างเงี้ยที่มันมีของผิดกฎหมายมันเป็น black market เป็นอะไรอ่ะ คุณปราบปรามจริงไหม หรือแบบเนี่ยถ้าคุณจะป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันป้องกันไม่ให้มียี่ปัวซาปัวนายหน้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย เป็นไปได้ไหมล่ะคุณลงทะเบียนแรงงานพม่าเนี่ยคุณผนึกกำลังกันเลยมหาดไทยพม.กระทรวงที่เกี่ยวข้องหน่วยงานความมั่นคง มีคนที่ facilitate คือ คนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยทั้งปลัดอำเภอทั้งอะไรที่อยู่ตามแนวชายแดนผู้ว่า กองกำลังในพื้นที่อย่างเงี้ย ร่วมมือเลย ลงทะเบียนให้หมด แล้วต้องทำให้ฟรีด้วย คุณเอางบมาสิแล้วคุณลงทะเบียนให้หมด คุณจะ ยังไงก็ได้แต่ว่า คุณต้องลงทะเบียนอะแต่ ถึงแม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณจะลงทะเบียนปุ๊บนะ คือคนพม่าที่เข้ามาในประเทศไทยมันไม่ใช่เฉพาะแรงงานคุณเข้าใจไหม <laughs> มันมีแบบพวกขบวนการ ฝ่ายต่อต้านรัฐบาล ซึ่งเขาก็ไม่ได้มีงานทำหรือไม่ได้มีอะไรแบบนี้ มันมีสองสามกลุ่มนะ
อ๋อ
ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า ซี ดี เอ็ม เออร์ ก็คือคนที่เข้าร่วมกับกระบวนการอหิงสา คือเป็นข้าราชการเป็นคนแบบเก่งๆเลยนะเป็นหมอพยาบาลเป็นครูเป็นวิศวะอะไรอย่างเงี้ยเป็นนายแบงค์อะไรอย่างเงี้ยที่ทำงานให้กับรัฐบาลมาก่อนแล้วพอเกิดรัฐประหารเขาก็ประท้วงโดยการไม่ไปทำงาน
อืม
แล้ว แน่นอนว่ารัฐบาลก็ไล่เขาออกหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีมาตรการที่จะแบบลงโทษคนพวกนี้ก็ต้องอพยพออกนอกประเทศมันมีจำนวนมากแล้วแหละที่อพยพไปสู่ประเทศที่สามอเมริกาออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมีจำนวนมากที่อยู่ในประเทศไทยคุณเชื่อไหมว่าคนจำนวนนี้ ไม่สามารถทำงานในประเทศไทยได้เป็นครูเป็นหมอจบนอกแต่คนเหล่านี้ไม่สามารถแม้แต่จะทำงานให้กับคนพม่าที่อยู่ในไทยได้ ว่าเราไม่มีกฎหมายอะไรรองรับคนเหล่านี้ไงถ้าอยู่มาวันนึงรัฐบาลไทยมีความกล้าหาญเพียงพอที่บอกว่าโอเคเราจะ
อืม
register คนพวกนี้นะ รัฐบาลพม่าแม่งก็ประท้วงละ รัฐบาลพม่าที่เนปิดอร์ก็จะเกิดประท้วงละว่าหมายความว่าคุณยอมรับคนเหล่านี้ว่าถูกต้องตามกฎหมายประเทศคุณเหรอ แต่ที่ผ่านมารัฐบาลไทยไม่เคยมีความ แบบอยากจะแก้ไขปัญหาพวกนี้ ถ้าคุณ register ได้นะถ้าคุณอะลุ่มอล่วยได้ว่า คนพม่าเหล่านี้ ไม่จำเป็นต้องมาทำงานให้คนไทย ถ้าคุณกลัวว่าหมอพม่าไม่เก่งหรืออะไรไม่เป็นไร
อืม
เอาแค่ไปรักษาคนพม่าด้วยกันเองเนี้ย จำกัดโซนหรือจำกัดอะไร เอาเอ็น
อืม
จี โอ จากต่างประเทศเอาเงินมาลงสิหรืออะไรไม่ต้องมายุ่งกับเงินรัฐบาลผสมภาษีอะไรของเราเลย แล้วเขาก็มีองค์กรสาธารณกุศลของตัวเองที่เขาทำงานเพื่อที่จะ empower คนพม่าด้วยกันน่ะคือคนพลัดถิ่นน่ะคนที่แบบหนีจากบ้านมา บางทีเมียก็ไปอยู่อเมริกาแล้วพ่อแม่ลูกไปอยู่ออสเตรเลียแล้วตัวเองยังอยู่ที่ประเทศไทยอย่างเงี้ย
อืม
ด้วยภาระผูกพันของตัวเองเงี้ย แต่กฎหมายเรามันไม่อะลุ่มอล่วยให้เกิด <coughs> ตรงจุดนั้นน่ะ ก็หมายความว่า เราขายชาติหรือเปล่าทำไมเราถึงอยากจะหางานให้คนพม่า แบบเนี้ย แต่เราไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาคนพม่ามาทำงานให้คนไทยหรือมาแย่งงานคนไทยเข้าใจไหม
อืม
แต่มันมีคนที่อยู่นอกระบบเนี่ย ซี ดี เอ็ม เออร์ ส่วนหนึ่ง คนทางการเมืองจริงๆแท้ๆที่เป็นคนของรัฐบาลคู่ขนาน เอ็น ยู จี ที่อยู่ในประเทศเราเนี่ยในระดับ เป็นร้อยคน
อืม
เรากล้าการันตีเลย แต่เขาไม่ได้มีบทบาทอะไรเขา อยู่แบบ ถือวีซ่าแบบบางคนก็วีซ่าท่องเที่ยวบางคนก็ permanent visa บางคนก็มาลงเรียนภาษา อะไรแบบอย่างเงี้ยคือคือมันมีหลายวิธีที่จะ struggle แล้วก็มาอยู่ในเมืองไทยอ่ะ เออโรงเรียนสอนภาษาในเชียงใหม่ตอนนี้โอ้โหเปิดกันไอ้นี่มากเลยเพราะว่าคนพม่ามาเรียนเพื่อขอวีซ่า ก็ถ้าเราจะทำให้เขาเป็นภาระน้อยลงเราก็ต้องทำให้ปัญหาที่มันซ่อนๆอยู่มันจบไปซิ แล้วเราจะได้ไม่ต้องมาตามเช็ดก้นเช็ดอะไรอีกตลอดเวลาอย่างที่เป็นอยู่ไงแล้วมันก็มีคนที่มาคอมเมนต์ด้วยนะว่าไปละถ้าเห็นต่างแปลว่าเป็น ไอ โอ